ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี วันนี้ก็จะแสดง ถึงเรื่องตน พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตโนโจทยัตตานัง ให้เตือนตนของตนเอง ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เช่นนี้ ต้องการให้พวกเราเนี่ย <coughs> มีสติ การมีสติเตือนตนเองนั่น เราเตือนได้ทุกเมื่อ ถ้าเราจะคอยให้คนอื่นเขาเตือนนานๆเขาจะเตือนเราทีหนึ่ง มันก็ไม่ทันการ แต่ถ้าเราเตือนตัวของเราเองแล้วก็เตือนได้ทุกลมหายใจ เรามีสติคือเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญในตัวของเรา เพราะว่าสตินั้น ทำให้เราได้รู้และมีความเข้าใจในสิ่งต่างๆและสามารถควบคุมได้ที่เรา ได้เป็นมนุษย์และสามารถควบคุมจิตใจได้ แล้วควบคุม บางสิ่งบางประการได้ ว่าควบคุมความรู้ความฉลาดได้ ควบคุมอะไรอะไรต่างๆได้เนี่ยล้วนแล้วแต่สติเป็นตัวที่มี เป็นตัวที่ควบคุม เพราะฉะนั้นตัวสตินี่คืออาจารย์ สำหรับประจำตัวเรา ว่า สติมันคอยเตือนเราอยู่เรื่อย ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ท่านลองคิดดู เมื่อขาดสติเมื่อไหร่เราจะทำงานอะไรก็ผิดผิดพลาดพลาด คือทำงานผิดพลาด การที่เราทำงานไม่ผิดพลาดนั้นเพราะสติของเรายังสมบูรณ์ และสติทำไมถึงสมบูรณ์ ก็เพราะว่าเรามีสมาธิธรรมชาติที่ช่วยเราอยู่ เมื่อสมาธิมีอยู่ก็ทำให้เกิดการนอนหลับสบาย เมื่อเกิดการนอนหลับสบาย ตื่นขึ้นมาก็มีสติ ค่อนข้างจะ 100% อย่างนี้ ถ้าหากว่านอนไม่หลับ คือว่าเมื่อนอนไม่หลับก็คือการขาดสมาธิธรรมชาติ เมื่อขาดสมาธิธรรมชาติแล้วมันก็จะหลงหน้าลืมหลัง หลงหลังลืมหน้า อะไรอย่างนี้เป็นต้น ตลอดจนกระทั่งคนที่มีอายุมาก เพราะว่าสติได้ถูกใช้ไปเยอะแล้ว เมื่อตอนอายุมากขึ้น สตินั้นมันก็ลดกำลังลง ก็ทำให้ ขี้หลงขี้ลืม อะไรสารพัดที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นตัวเตือน พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตโนโจทยัตตานัง ก็ให้เตือนตัวของเราว่าสิ่งนี้มันไม่ดีเราอย่าไปทำมัน สิ่งนี้เราดี สิ่งนี้มันดี มันทำให้เราดีด้วยทำให้คนอื่นดีด้วยทำให้คนแวดล้อมตัวเราดีด้วย อย่างเนี้ย ทีนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสติที่เป็นเครื่องเตือน ว่า ในเมื่อสติมันอ่อนแอลงไปอย่างเนี้ยเราจะมีโอกาสใดที่จะสร้างสตินี้ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เราทำสมาธิพิเศษ ทำสมาธิพิเศษนั่นหมายความว่าทำสมาธิที่สร้างขึ้น นอกเหนือไปจากสมาธิธรรมชาติ เมื่อเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้และมีโอกาสที่จะทำสมาธิเราก็พยายามทำ เพราะว่าการทำสมาธิแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นน่ะมันสร้างพลังจิตออกมา เมื่อสร้างพลังจิตออกมาแล้วพลังจิตนั่นแหละก็จะกลายเป็นกระแสจิต กระแสจิตนั่นแหละก็จะกลายเป็นตัวสติ ที่จะคอยเตือนเราอยู่เสมอ ถ้าหากว่าเราทำสมาธิได้มากขึ้น พลังจิตจะสะสม เพราะว่าการสะสมพลังจิตนั่นเป็นการสะสมแบบถาวร แล้วก็จะบวกกันไปเรื่อย เมื่อเราทำครั้งแรกได้8ทำต่อไปก็เป็น16ทำต่อไปก็นับเป็นร้อยเป็นพัน เมื่อ ทำได้มาก พลังจิตมันก็นอนเนื่องอยู่ในจิตใจมาก เมื่อนอนเนื่องอยู่ในจิตใจมากมันก็ช่วยทำให้สติตัวเตือนเนี่ย เกิดขึ้นแก่ตัวของเรา เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องปรับปรุงตัวสติของเราให้ได้ เราลองคิดดูถึงคนที่ ลืมหน้าลืมหลังคนที่ เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยจะเก่งเพราะว่าสติไม่เพียงพอ ความจำมัน ลดไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าปัญญาไม่ไว สตินี้ก็ทำให้ปัญญาไวขึ้นอีกอย่างนี้เป็นต้นมันมีผลอยู่หลายอย่าง ด้วยเหตุนั้นคำว่าอัตโนโจทยัตตานัง การที่เตือนตนของตนนั้นก็คือการ ทำสตินี้ให้เต็มที่ขึ้น เราจะสร้างสติด้วยสมาธิ อย่างนี้ก็ถูกต้องแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะได้ชีวิตอันเนี้ย มันมีค่าขึ้นมาอีกเยอะ ชีวิตที่ขาดสติเนี่ย มันลดระดับลดค่า แต่ว่าจิตที่มี สติเนี่ยมันเพิ่มคุณค่าสวัสดี
สาธุ